โอ้ยพอเอาเสาออกแล้วสวยมาก แบบไม่มีอะไรแบบขวางหูขวางตารู้สึกแบบโล่งตามากเลย อนาคตฤดูหนาวจะมีลานกลางเต็นท์ไหม ด้านหน้าแบ่งให้เช่าไหม กดติดตามช่องให้ก่อนได้ไหมไปเดี๋ยวตอบแต่ละคำถาม ทุกคนน่ะคิดว่าที่มันเยอะเพราะว่าดิฉันยังไม่ได้สร้าง แต่ในแผนน่ะในผังบ้านน่ะมันมีหมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวต่อไปมันเป็นโรงงาน มันจะเป็นโรงงานที่ดิฉัน จะให้แบบเด็กๆแบบ ทอดปลาได้แพ็คปลาแพ็คอะไรก็คือจะย้ายมานี่หมดเลย move มาตรงนี้หมด ข้างในก็คือแบบอะไรนะ ข้างในก็คือพื้นที่แบบ private ส่วนตัวเราอยู่ข้างในแต่ว่าตรงข้างนอกเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็กันทำกำแพงใช่ไหมข้างนอกนี้เราก็ทำโรงงานในตรงนี้เป็นโรงงานหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวมีโรงรถอีก ไอ้ตรงที่เก็บของอ่ะที่คุณเห็นเป็นสังกะสีตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเป็นโรงรถนะคะ เดี๋ยวจะเป็นโรงรถนะคะนี่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะตรงสังกะสีตรงนั้นน่ะนั่นแหละตรงนั้นน่ะคือโรงรถค่ะ เดี๋ยวจะมีโรงรถค่ะ นี่โรงรถจะอยู่ตรงนั้นโรงรถจะอยู่ตรงนั้น โรงรถจะอยู่ตรงนั้นค่ะ และตรงนี้ที่ดิฉันยืนอยู่เดี๋ยวต่อไปมันจะคือพื้นที่โรงงาน พื้นที่โรงงาน เอาไว้แบบขายทุเรียน หน้าทุเรียนก็ขายทุเรียนหน้าปลาก็ขายปลา ก็จะทำกันตรงนี้เลย แล้วข้างนอกนี้ก็จะมีรั้วอีกทีหนึ่งรั้วปิด เข้าทางนู้นค่ะบ้านจะเข้าทางเดียวทางนู้น แล้วก็จะมีถนนเข้าบ้านดิฉันจะทำถนนเข้าบ้านยาวไปนู่น ยาวไปนู่นเลย แล้วบริเวณตรงริมถนนก็จะทำปลูกต้นไม้ จะปลูกไม้ล้อม แล้วก็ถนนที่จะทำแบบรถเข้าอ่ะถ้าเวลาเราเย็นๆอย่างเงี้ยดิฉันก็จะเดินออกกำลังกาย มันจะเหมือนแบบ จะทำแบบฟีลลิ่งเหมือนอันเนี้ย สวนรถไฟอ่ะ คุณเคยไปไหมที่เขาออกกำลังกายจะมีถนนให้ แล้วก็เราก็จะปลูกต้นไม้ล้อมเอาไม้ล้อมลงข้างถนน ตรงนี้ เอ้ยคอยดูดิ คนมันมีไอเดีย ตอนนี้มีแต่ไอเดียนะคะแต่ตังค์ยังไม่มี เนี่ย ขาดแต่ตังค์ค่ะไอเดียมีแล้วนี่ทุกคนดู นี่ไง เนี่ยยาวไปนู่นอ่ะคุณคิดดูดิ คุณคิดดูดิว่ามันคุ้มไหม ดิฉันว่าคุ้มนะสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคุ้มนะ แต่สำหรับคนอื่น คิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าคุ้ม กำแพงเนี่ยนะ แอบตกใจอยู่ แอบตกใจอยู่เพราะว่า ตอนที่จะทำกำแพงอะ เตรียมงบไว้ประมาณ 4-5 แสนเอง ตอนที่จะทำกำแพงอะนะเตรียมงบไว้ 4-5 แสน <laughs> พอช่างเขียนแบบมาบอกว่า1.2 ล้านโอ้โหตายห่าแล้วกู ตายห่าละ เตรียมงบ ไปช่วยโอ้ยเดี๋ยวล้ม ไปช่วยพ่อถางอันนู้นไป
อะไรล่ะ
ไปช่วยพ่อถางอันนู้นไป
พ่อถามอะไร
เขาอยู่ในไปช่วยพ่อถางหญ้าไป มันจะล้มจริงนะเมื่อกี้ เขาให้มันขี่3ล้อมันจะขี่2ล้อไงมันจะไม่ล้มได้ไง ก็รถเขามีให้ขี่3ล้อฟอร์ดไม่อยู่ตะเงียบ ฝั่งทำรั้วค่ะเดี๋ยวต้องทำค่ะ เพราะว่าที่เรามันยังออกไปอีกเยอะอยู่ ตอนนี้มันดูเหมือนแคบนะตรงนี้ แต่ถ้าล้อมกำแพงแล้วที่มันจะออกไปอีกเยอะเลยค่ะอีกหลายวาเลย แคบทุกคนดูดิ มันแคบที่จริงที่มันออกไปจนติดต้นกล้วยตรงนู้นเลยนะทุกคนเห็นต้นกล้วยไหมแนวต้นกล้วยอ่ะ ที่ดิฉันมันไปถึงต้นกล้วยนู้นเลยนะแต่เราไม่สามารถถมดิน ให้ไปถึงแนวตรงนั้นได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำกำแพงกันดินค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวดินมันทะลักเข้าที่เขา เราก็เลยต้องถมแบบห่างๆไว้ก่อน เพื่อที่จะรอ ทำกำแพงตรงนี้ ตรงนี้เปิดนะคะพื้นที่ตรงนี้เปิดหมดเลย เดี๋ยวทำคาเฟ่พื้นที่ตรงนี้เปิดหมดเลย คุณดูดิฉันวางแผนดิเห็นไหม ดิฉันไม่ถมที่ตรงข้างเนี่ยให้เสมอกับ ที่อยู่บ้านเพราะเราอยากให้บ้านมันเด่น ฉะนั้นเวลาเราอยู่บนบ้านที่เรามันจะดูสูง และไอโซนตรงเนี้ยที่เราซื้อเพิ่มเราจะทำสวนกับทำคาเฟ่มันจะต่ำลง มันก็จะดูแบบมี มิติ บ้านเรามันจะเด่น บ้านเรามันจะเด่น เวลาคนมาคาเฟ่ก็จะมองเห็นบ้านเรา สวยๆเก๋ๆ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วค่ะ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วตอนนี้ก็คือ แค่หาตังค์แล้วก็ ทำให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มืดเร็วจัง มืดเร็วมากเลยอะ เมื่อกี้ยังแบบแดดแบบฉ่ำอยู่เลย ที่ด้านขวาเขาไม่ขายเลยตรงไหนคะเนี่ยที่ตรงนี้ก็เพิ่งซื้อมานะทุกคน เนี่ยที่ดิฉันเดินอยู่ดิฉันก็เพิ่งซื้อมานะเนี่ย อ๋อหน้าหนาวแล้วเหรอใช่เหรอ เออทำไม6 โมงทำไมมืดเลยมืดเออดิฉันรู้สึกว่าหนาวหนาวเหมือนกัน เออเหรอ เออใช่ว่ะ ใช่ว่ะ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ดิฉันก็ว่าเอ๊ะทำไม6 โมงทำไมมันมืดเร็วจังวะ มันมืดเร็วอ่ะ มันไม่น่ามืดเร็วขนาดนี้ ผักบุ้งงอกแล้ว ผักบุ้งงอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มันโตเร็วจะตายผักบุ้งอ่ะ
เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้ว
ดูดิพระจันทร์มาแล้วอ่ะ พระจันทร์มาแล้วเดินเก่งไหม ดิฉันเป็นคนชอบเดิน <laughs> ดิฉันเป็นคนชอบเดินค่ะทุกคน
อันนี้ก็กำลังขึ้นแล้ว
ดิฉันเป็นคนชอบเดิน ดิฉันถึงชอบแบบนี้ไง ชอบแบบพื้นที่เยอะๆแบบเนี้ยมันแบบ support ความเป็นดิฉันมากๆเลย ดิฉันเป็นคนแบบ ชอบแบบหัวเร็วอะชอบคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นทำนี่ถ้ามีแบบที่ให้ดิฉันเดินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจะแบบ สมองดิฉันจะโล่งมากดิฉันไม่ชอบอยู่แบบที่แคบๆอะ ถ้าเมื่อไหร่อยู่ที่แคบๆนะแบบไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเงี้ยสมองมันจะแบบตึบๆมันจะแบบรู้สึกแบบหัวไม่โล่งแต่ถ้าแบบมีที่ให้ดิฉันเดินนะคิดนู่นทำนี่นะเดี๋ยวแป๊บเดียวละ สมองโล่งละสมองจะโล่ง ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู บ้านข้างใน เดี๋ยวจะพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านเดี๋ยวก่อน ขอเดินเล่นตรงนี้ก่อนไม่ได้มาเดินเล่นตรงนี้นานแล้ว ขอเดินเล่นนิดนึงก่อน ฉาบปูนแล้ว ต้นนี้ยังคงสวยงามโดด เด่น เป็นสง่าราศีอยู่ เห็นต้นไม้แล้วสดชื่น มีคนบอกพ่อรักลูกนะ ไม่ต้องรักกูค่ะรักตัวมึงเองก่อน ไม่ต้องมารักกูค่ะรักตัวมึงเองก่อนเถอะ ทุกคนมีพ่อคนเดียวค่ะ <laughs> ทุกคนมีพ่อคนเดียวค่ะ ทุกคนมีพ่อคนเดียวค่ะโกโก้ โกโก้ทุกคนมีพ่อคนเดียวนะโกโก้ ไม่ใช่ต้นตะแบกค่ะเป็นต้น อันนี้ ต้นอะไรนะ เป็นต้นหมากเม่าค่ะ เป็นต้นหมากเม่า สวยทุกคนดูดิ เดี๋ยว มันจะถูก ตรงนี้2 ไร่กว่าค่ะ2 ไร่ 3 งาน2 ไร่ 3 งานค่ะ อันนี้2 ไร่ 2 ไร่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ2 ไร่เอ้ย3 ไร่นิดๆรวมๆกันมันเกือบ6 ไร่ค่ะ ตอนคืนเงียบน่าดูใช่ค่ะตอนกลางคืนจะเงียบนะแถวนี้ แต่ดิฉันกลับชอบนะ ดิฉันกลับชอบนะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่า ตอนกลางคืนมันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาพักผ่อน มันเป็นเวลาที่เราควรพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาแบบส่วนตัวและเราควรได้แบบ นู่นนี่นั่น อะไรอ่ะ